สบายดีพี่น้อง
แล้วก็แล้วก็กินข้าว
เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวยามแลงพี่น้องกินตำ ตำอยู่ห่าง
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเลิกโรงเรียนแล้วก็
แม่เอา
เลิกโรงเรียนตอนแรกนี่เนาะพากันตำมะฮุงกิน
อุ้ยหอม หอมมันนี่
ตำมะฮุง
ถอดแล้วหอม อุ้ยหอมอีหลี
เอาเด้อมาเด้อ
เรื่องเป็นน้ำมันนี่วะเป็นน้ำมันดอกแดงแล้วมันหอมบ่
หอม
ตำมะฮุงนี่ตำกรณี ปลากระป๋อง ซัวซัวซัว
กินข้าวตอน
สตอนขี่มาแล้วมันหลบภูเขาไปหมดเลย
มาเด้อ อยากใหญ่อยากสูงเลยมา
มาเลยพี่น้อง
พันต้น
เอาไหม
กินข้าวกันพี่น้อง แซ่บเลย เออ
สบายดีพี่น้อง
งามเนาะ งามแบบเราอยู่ กินไหม
เดี๋ยว
อืม
อ้าวเดี๋ยว
อืม
จักต่ำบักฮุงจักต่ำกะโรนี
ซื้อเอาอันนี้
ตำหุ่งเหรอ เช้านี่อีสานยังไม่ได้กินข้าว กินไหมท่าน คิดอยากกินปลากระป๋อง กินเด้อข้าวเด้อ ข้าวหางหนึ่งมันทอดนี่ข้าวใหม่
ควันมันขึ้น
อืมจะกินข้าวใหม่ให้พ่อไปซื้อตลาดใหม่
ก็ได้ข้าวไหม้ละ เขาไปซื้อคือบ่มี
สามโล แก้วตา
โลเท่าไหร่
โลสิบพัน
ขาวค่ะอะไร ขาวค่ะไปเข้ามา
อดรอข้าวอันใหม่เองบ่ไหวซื้อมากินก่อน มักถึงจะเนาะ คนหิวข้าวเลย อืมลืมปลาซิว
หืม ชื่ออะไร
เยอะเยอะ อือฮึ อยู่กับจามเนาะ
ไม่ได้ขายแถวนี้ว่ามีจาน
อือขาย
ไปจีกับบ่มีใครรู้ซ้ำ
มี
หมดแล้ว
ถามเราหันเราบอกหมดแล้ว
อืออือ
สี่พัน
หมดแล้วเราบอก
เอากระไข่กวนนกกระทาติหน่อยหาพันหน่อย
มันไปซื้อ ไปซื้อกิน
คืออะไรฮะ
นกกระทาห้าพัน
อืมหน่อยหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
สี่หน่วย
ถุงนึง
สี่หน่วยหา
อืม
แม่นบอก
อืม
เออ
ถ้าอยากซื้อหน่อยหา
เออพังวิทย์จ้ะมือนะ
จะทำอีหยังเลย
สี่หน่วยห้าแล้วแบบมันนะ
ว่าเขาก็กินปลากระป๋อง
อืม เพราะว่าสิกลัวเขาจะกินแห้งยาแล้ว
ผัดกะเพราเนาะนาง
อืมเขาจะกินข้าวอ่ะนะสิใช่
เฮ็ดเอง
บอก
เราเขียนลงเฟซอยู่
มันเปียกเจ้าเลยทำไปเอาคืนเลย
อืม
กินเอาปลากินมาแล้วอื้อ พอเดียว
จากข้าวเปียกมาจากกัน หุงข้าว
ตั้งเอาข้าวเปียกมาฟาดข้าวเปียกอื้อ ช่วยเนื้อใจแซ่บแซ่บบ่พอ
แม่ขอต้ม
กินอีกกินอีก อืมเราเห็นเนาะ
มันเพราะว่า
ว่าจะเอาปลาปิ้งกับตำ จากเอาตัวตกน้ำ
มือเราก็ตกไปน้ำแห้แล้ว
ของใครกินเลยนะ น้องเพชรเอามา
น้ำค่อยอืม
อืมพอกิน
ดูนะ
อืม งามได้กลางทาสีเงิน
พาแล้ว
อืม
ข้างนอกบ่
อืม
อืม
สีฟ้านะฮะ สีตู้เย็นฮะงามเลย จนแล้วเลย
แม่
ขอทานใน
ถ้าตอนไหนมา
ขี่มาเดี๋ยวนี้
อืม
เพื่อนที่ไหนก็ทาสี
มันก็งาม
อยู่ไปเลยเอ้ย
ทาห้องทาได้ไหม เดือไทยปะ
มาตัง
เออ
ผ้าอยู่ใส่
อืม
ผ้าอยู่หนองนี่
น้อง
เพิ่นจะได้ค่ะตัวใหญ่ไม่ไหวเอาไปหาเงิน
เอ้าไก่
โอ้ย
ย้อนเขาในมือ
ตำเองหรือซื้อ
ซื้อนี่จับเอง
ตำหูแม่ตำเอง
มาตอดแวบไปเลยบางหัน
ให้บักลี่มาซื้อกับบดเอามาครับ
บ่มี มดมักนาวกับบ่มี
ตอนท่านี่อุบันนี้
ให้พ่อไปซื้อคนดอกไปซื้อมักนาวมา ตอน
ครบเลยไม่ได้คอตอนตอนเสาร์
สามครบสุดท้ายบ่มีมักนาวก็ตำมาตำใส่น้ำตาล ตำมะฮุงเอาก็
บดนะ
มะฮุงของเจ้าหมดเลยใจกับบ่ได้ยัง
ก็จะมาให้เจ้าสองหน่วยเขาให้ความมือสั้นเนี่ย ว่านางเพชรมันก็คือนั่นแหละให้อีแจ๊บซะ
แต่มีมะฮุงบ่
ฮอนดอกบูด
ตำมะฮุงบ่มีอันมักนาวก็ให้ตำ
ฮอนดอกบูดจะมาใส่มา
ดูขี้หัวข่อย
เนี่ย กินมึงแล้ว
บุดบุดแต่มาจากแล้วกินจนอิ่ม
เออหอ
ตัวได้กำไรงามนะ
หึ
โอ้
ไง
ใช่เป็นอะไรวะ มากันนะ น่าไปได้
เลิกมัน อืม
ต่ำกรณีบ่ไฟต้องเลยนะกินแต่ตำหุ่ง
แต่มันคงแซ่บ
โอ้ยตัวกินมาค่ะ
ตำมะฮุงน้ำเผ็ดปลาร้า
ก็ขายก่อนนี่
อืม
เนาะ
เอาเงินตำกับเพชร
อืม จุดทาง
คุณพ่อจุดทาน คุณพ่อกินแล้ว บุกินน้ำข้าวนอกตำหง
ทอด
กินอ้อปลา พอไปตรงวานเนี่ย มันมีคนโตคนตึกผู้เดียวแคมเทียงไม่ควร
วันนี้ฝนตก เงินแสนหนึ่ง
เอามีคนไปอยู่
เต็ม <laughs>
ทำอะไรไปฝนตกนอน
ตอนเช้าบ่ได้ตกเด้
เงินสิบไปพันเมื่อเลย
ข่อยเว้าอยู่ว่าพันนั่นพูดพายุเข้าพายุเข้าสิบ่เปิดห้างยังได้เปิด
เมื่อหรือว่านี่
เบิดแล้วเด้มันวิดแต่เมื่อวานนี้เข้าไทยเลย
อืม
ฮอดอุบลแล้วปะนี้
แล้วหูบนคนโคนยังคนน้ำตาล
ไทย ของอหย่างอันนี้ โรซ่าหรืออหย่าง
รู้ว่า
ซื้อห้างสายนางใหญ่
สามารถ
อืมมันเจอเอาไปซื้อ
ไปกินสามแม่ครัวนะบ่ได้กินแตะเหิงนะ
เพื่อจะกินปงไปแปรนะตอน
บ่มีแล้ว
เราไม่เห็นสำเร็จรูปแต่แต่กันนะตอนผ่าทางนี้
บ่มีแล้วหาแดงก็บ่มี
เขากินปลากระป๋องอันสีฟ้าตัวแป้ง
อืม
ตัวใหญ่
อันนี้เห็นมันยำแซ่บเนี่ย
ใหญ่ๆตัวสีฟ้าฮะ
เฮ้ยคุณแม่จะเห็ดเอาตอน
เผ็ดไหม
ยำกินกับแซ่บปอง
อ๋ออันดอกก็ห่อน
ควันจนเอาแต่ปาก
ของห่อนตำเพชร
ควันเจียวหูแล้วบัดนี้กะ
เอาตัวนี้ไปปล่อยให้แม่คอย
แม่จะ
เออ
ได้แล้ว อืม แรงแรงเนาะคือไม่ว่าเขาแรง กินนึกว่ามากระถินค่ะ จ้าเนี่ยน้อยขึ้นให้
ข้าวใหม่พี่น้อง แต่
หอมเลย
ได้ยินเสียงอยู่นานตอนหน้าต่าง
กินกระเป๋าหูฮ้อน
เห็นเห็นไหม
ได้ยินอยู่บ่
อืม
นี่มันถูกยาง
ได้ยิน
เสืออันเท่าปันนะ
ไม่เป็นยัง
ได้ยินอยู่
กลุ่มมาเลยอย่าง
น่ะ
รวมมีอย่างมันแซ่บ
กุ้มมัน
กุมหอมบ่
นางอาจารย์นะ เออนะ นางอันยาจั่ว
อีโมอย่ามัน อย่ามันอุ่นรถใหญ่มันแล้วมันถ่ายลง
เนี่ยอุ่นรถใหญ่กับไข่ให้หมูเบิ้ง
อืมผักไก่เอง
บางทีมาบางทีมาถ่าย มันมาเมื่อกูอุ่นรถนะ
มดเป็นไง ที่คนถือตายเนาะ
ไก่อันนี้ก็จ่องสิตอดอยู่
อืม
กำว่าสิว่ากำไว้ว่าสิได้เมื่อกี้นี้มันตอดอันนี้อยู่มัน
ผมก็รถเผามาเลยเขา
ดิ่งดิ่งไว้นะคอนไปจัดการเลยเป็นวันเสาร์ฮะ
ถึกปลาคือไก่ละ
เมื่อคืนนี้กินอย่างวันเกิด
ไก่อบฟาง
อืม
เป็ด
ไก่เป็นไก่
คือว่าเป็ด
เอา กินปิ้งไก่ดิมกิน
บักสันคือว่าเป็ด
ห้องนี่แหละพี่
อืม
สามตัว
คือบ่ต้มอ่ะ
โอ้ย
ต้มแล้วก็ยำเนาะ
มันเป็นเห็ดอยู่แล้ว มีแต่เด็กหน่อยฮะ
ไม่เจอยังไง เป็นอะไรกิน
ปิ้งกิน
ปิ้งกิน ให้เป็นเห็ด
ใหญ่ไปเสียหาย
คือบ่เอิ้นกูไป
หมูแม่ไม่ได้ใส่ไปไปวะ
ฮะ มันไม่มี
มันเกิดนาง
ถ้าเห็นวันเกิดนอกคุณจัก
ไปตัดอยู่หนอง
หัวมึงจัด มันก็ต้องกินเส้นดาต้องจัดให้มันเมื่อย ทางอาแมมเอามา
หึ ลืมหลายคน
ถามที่สุด
อ้าวต้องเสียแสน
บอกดีใจฮะ
มันเกิดเพิ่นทำกันไปมามันเกิดโม่เมื่อคืนกับบ่ได้ไปเป็นใคร
มันเกิดเพิ่ม หมดไปแล้วก็อนัดก็ไปรี่เต้นแล้วบัดนี้
หมดแล้วเห็นอืม
ชิเต้นก็เต้นแล้วเลยไปรี่เฮ็ดหยัง ถึงว่าอนัดก็แล่นเอานักก็เต้นมัน อืม
มือมันเกิดเพิ่นทำไปมา
เขาก็มาติดนี่เขากินเก่ง
เห็นคนมาหลายผมอือผมสัง
แซ่บเลย กินไม่ได้บงหน้าไปเลยแล้วพี่น้องเอ้ย อยากให้
เผ็ดเผ็ด
สิพ่นไฟได้เลย เอาหอมมาปาก
เอาไว้เด้อล่ะ ใช้เจาะคอยต่างหาก ให้พ่อไปเอาให้น้อยๆเหรอมานำ
โอ้เผ็ด
อย่างสี่โมงก็ออกหวย มันพอดีเจ็ดแปดสองเนาะ
เออ
อันนี้ก็
ถึกบะ
เจ็ดศูนย์สอง
ก็ถึกเพิ่ง
ไม่ได้ซื้อเลข
ขอโทษเสื้อเอาเฮง ชอบไปพัง เขาน่ารักสุดเลย
อันนั้นก็ผีบ้ามีแต่ว่าติดหนี้เลย
บ่เฮงเลยเดี๋ยวนี้
คือกันแล้วเขาจึงบ่ซื้อ
ไปหาเสริมดวงใส่เขา
วัดอยู่ฝั่งโหเลย
วะ
อยู่นี่แหละ
ต่ำไปแล้วเนาะอาจารย์
แล้วไปเลยตอน
แล้วแต่ แล้วแต่ เล็กหอย เล็กหอย
เพ่งออกอย่างมา
สนใจมีแต่คนติดหนี้เรื่องอะไรนะ อันนี้เราเปิดกันนะ
โอ้ไก่กับพ่อไก่
แซ่บตำหง
เอารีบไปซื้อครับ หมดแล้วมึง
เอา เอาอีกแล้วนะไก่อันนี้
ไปซื้อกับได้
คอน ไม้ไปเด้อ ซูนกับไก่อันนี้เลยได้
บอดเล็กน้อยท่านตำหุงหมดบักนาว ตำเส้นน้ำตาลก็ได้วะอ้าวตำหุงเส้นน้ำตาลเลยได้บาทเนี่ย สามครบสุดท้าย
โอ้ย สิไก่ละเองเลย ซูนน้ำไก่นี่ก็แห้งไม่ได้ไปอีกแล้วปัดหนึ่ง
เพลงออกใหม่
ยังออกไหมยังบ่เป็นตะพัง
ว้าวเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ต้องเปิด
พังแต่เพลงเก่า เสกโลโซ
ตายเลย
อืม
ลืม
มาแล้ว
อีกแล้วบอก
อบปะ
คอนแน่มึงนี่แมันไก่ตัวได้นี่
ลูกมันจะกินยังเราเท่ากลางนะ
เล่งเลยไหม
โอ้เพื่อนกิน
โอ๊บแท้ละ
ว่าสาวโอนี่ไป รู้สึกศูนย์กันมาแถวเว้ยสามปัดอะไรไปฮะ
ตัวพ่อยอมเลย
เขาเลยยอมเรียกว่าเฮ้ยกำมือไปตอนนิ้ว
ก็เลยมือคาดหามือผมมีอีก
อันตรายเลยไกลเลย
มือเท่าที่ว่าเอามือไปใส่
สำคัญแล้วกับอยู่เฮือนไกลอยู่เฮือนน่ะก็สิแหละ
มือคอนไก่ตอดมือขาด
มันก็ได้ขายอยู่เนาะอัน
อืม
ไข่ลูกเนาะ
เอาแล้วก็ไป เออเอาแล้วนะ บนข่าวข่าวนี่มาจกสลาก จกสลากแจกโทรศัพท์นักตันเด้อ
พอค่าเราฮะ
เอา
พอค่าเราฮะ
บ่ค่าเราบ่เออ เราแล้วก็ไปได้
บ่แม่
อืม
คำคม
เขาจ้างไป
ลูกค้ารอเขาคล้ายเครื่อง
ได้เงินเด้อ
ไอ้เงินเราจะพ่อก็เคยไปมันมันผ่านรอ
บ่
เด้อคุณพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอหนึ่ง
ไปบ่
เราก็เช้าไก่เพียงกับใบน้ำนะ
สนาง
มันยากอ่ะ
ไก่พีบ้าเขาว่าเอา นะ
เล่นไปอยู่
สาวพะแหง
เดี๋ยว
สาวไก่ฮะ
อืมรถมากระเห็นสองพวงเลย
เอาเพชรอะไร
แซ่บเลย แซ่บยังหิวข้าวอ่ะ
อันนี้ก็ยังมีส่วนอยู่ กินแต่เปลี่ยนมาสตอนมื้อเช้านี่แล้วก็แล้วเลยนะ บ่ได้กินข้าวเพลนคือกัน
น่ากินบ่ กินเนี่ยตอนบ่
ติด สามแปดนะสามสิบเนาะ
ต่างคือ
อาจจะเอามาน้ำมือ
สามสิบเลย
สามสิบเลย พากระดองเนาะ
เอาค่ะเท่า
ต้องมีคนเอานะกันแล้ว
เด้
ว่าว่าทาง
เด้
ว่าว่าทางเอาบันทึกเลย
เอาอะไรบ่
เอาอีนะ
ว่าว่าทางเอาบันทึกเลขเลยก็แล้วนะคะ
มันเอาเงินให้ปลากินได้
อิ่มอะไรแบบนี้
อืมถึงใจ
อิ่มแล้วมั้ยแม่ ของจึง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไกด์ดอกคอลาไปก่อนนะจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ไปกันเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่
สองลูกสาวเด้อพี่น้องเด้ อ
ลาไปก่อนพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดี
บายดี